ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ยามแลงครับ ค่ำๆแสงตะเวนเบิดแล้วล่ะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ได้เวียกอีหยังมื้อนี้ ลงพริกครับ สองร้อยหลุมนะครับ นี่พริกแดงนะครับพริกใหญ่ นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลยพี่น้องสี่ข้องครับสี่แถวแถวละยี่สิบห้าต้นครับ ในร้อยหนึ่งพอดี นะครับ หนึ่งร้อยพอดีเลย พาพี่พาน้องมาอีกแปลงหนึ่งครับ มื้อนี้ได้สองแปลงนะครับ แปลงนี้ก็ร้อยหลุมนะครับ แปลงนี้อ่าข้างๆปลูกกล้วย นะครับก็เลยได้สามข้องนะครับ ยาวเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ เว้นนี่ก็มีฝนเลี้ยนแล้วก็หยอดน้ำเพิ่งจะเสร็จนะครับ เบียดหน่อยๆครับ นี่คือสวนเกษตรหลังบ้านผสมผสานนะพี่น้อง ขั้นคู่หน่อยๆนะครับ ปลูกพริกนะครับ พอพ่อหกหลุมครับพี่น้อง หมดก่อน นะครับ พื้นที่งานก็กลัวนะครับพี่น้อง เป็นของใส่ไก่ปล่อยปลา ของนี้นะครับสี่แถวนะครับบ่สุดนะครับ เดี๋ยวก็โขดมาลงนะครับ นี่ละผลงานของเราได้นะครับ พี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง ว่ามันสิเป็นหมากนี่เป็นหัว ครับ นั่นคืองานที่หนึ่งนะครับ เฮ็ดช่วงบ่ายนะพี่น้อง งานที่สองนะครับ เอาต้นองุ่นครับ ซื้อพันธุ์องุ่นมาลง นะครับ เพิ่มเติมอีกสิบสองต้นนะครับ โอ้ขออภัยครับ เพิ่มเติมอีกหกต้นนะครับ แต่ก่อนมีสี่ครับอยู่ฝั่งนี้ครับ สี่ต้นนะครับ ได้เพิ่มหกครับ ต้นใหญ่ๆเลย นะครับ หน่อใหญ่ๆไว้ มะละกานะครับพี่น้อง ลงดินเรียบร้อยครับ หกต้นนะครับ ถือว่าต้นพันธุ์สมบูรณ์ดีนะครับพี่น้อง สมบูรณ์ก็หมดก่อน นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับที่ต้นก่อน นะครับ ต้นหนึ่งครับ ต้นที่สองนะครับกำลังบำรุงพี่น้อง กำลังจะใบใหญ่ นะครับ นี่ต้นที่สามนะครับ กำลังกินปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอกครับพี่น้อง นี่ครับ กินปุ๋ยแล้วครับใบใหญ่เลย โอเคครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับทางสวนเกษตรหลังบ้านนะครับบิ๊กเรียนฟาร์มนะครับ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ